พี่เอวดีเนี่ย
ได้แหกวะพี่
เอวดีเนี่ยเนาะ
เออโหเดี๋ยวเขาท่านั่นเนี่ยทำเขายังได้วิจัยเป็นที่รวมพันเนี่ย
เอวดี นี่ เราเหงาเลยเนี่ยถ้าไม่ได้ตัวเนี้ย
เอากลับไปก่อนเลย
บางทีเขาลงพ่วงเลยนะ
อ้าวยังไงถึงเหลือสองคนไปแล้วล่ะ ยังไง
สวยก็
ไม่ต้อง
มันเป็นหนักแล้วมันจะนี่
มา
เป็นไงตอนแรกโอ้ยกปุ๋ยไม่ได้นะวันเนี้ย
ทำเป็นตกใจ
เสียงสูงอย่างเงี้ย
เสียงสูง
เดี๋ยวจะสูงสักนิดนึง
ถูกใจรถเข็นนะคะตอนนี้
ชอบมากเลย
ไหนพี่การ present รถเข็นให้หน่อย
รถเข็นน่ะโอเคมากเลยนะคะถ้าเกิดว่า น้ำหนักมันเยอะใช่ไหมเวลาเราจะงัดลงอ่ะมันสบายมากเลยเราเหยียบตรงนี้
อีนี่อะไร หางเสือ
หางเสือ นี่แล้วเราก็เหยียบตรงนี้นะเนี่ย
ไหนไหน
สบายเลย
นี่สบายไหม
ไหนลองได้ไหมกันลองได้อุ้ยอุ้ย
นี่
เดี๋ยวเป็นอัมพฤกษ์
นึกว่าธิดาวานอน
เดี๋ยวเป็นอัมพฤกษ์
ที่ว่าเดี๋ยวนี่ไม่ใช่อะไรนะ
ได้แล้วนะ
ไม่ใช่อะไรสวย คานหัก
อ่ะพี่เรามาอยู่ข้างหลังดิ
ห้อยอะเหรอ
พี่เรามางัดดิ
ไม่ได้เลยสองคนยังไม่ขึ้นเลยเดี๋ยว
ไม่ได้ต้องดันข้างหน้าด้วย
เอาอีกลองเดี๋ยวน้องแมนเราสองคนด้วยอ่ะ
ได้
มาเราสองคน
เอา เอา
เอายันขึ้นมา
เพราะว่ายานตัวนี้จะเป็นช่วย
อ่า
ไป
พี่อย่าไปเหยียบ
เราก็เหยียบโอ้โหเป็นหมื่นแล้วนะ
3,000
เดี๋ยวเสียตังค์
เริ่มแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มพาแล้ว